โอเคก็สวัสดีทุกท่านคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ผมจะมาอธิบายระบบ Android ที่ใช้งานกับแอปพลิเคชัน Octopus นะครับในตอนนี้ว่ามีตัวไหนที่ใช้งานได้บ้างนะครับแล้วตัวไหนที่ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับก็ชี้แจงก่อนนะครับว่าตอนนี้แอป Octopus นะครับอัปเดตมาจนถึง Android สิบเอ็ด นะครับแล้วยังไม่ได้อัปเดตระบบนะครับให้เข้ากับ Android ที่สูงขึ้นไปนะครับตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตใดๆนะครับก็ไม่แน่ใจว่าทางผู้พัฒนานะครับเขากำลังทำโปรเจกต์อะไรอยู่นะครับหรือกำลังพัฒนาแอปนี้ต่ออยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับก็ไม่อาจทราบได้ผมจึงมาอธิบายในส่วนของการใช้งานพอดีมีหลายคนสอบถามกันเข้ามาในส่วนของ Android ตัวเนี้ย Android สิบ Android สิบเอ็ด หรือ Android ที่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ลงไปเนี่ยว่ายังใช้งานแอป Octopus ได้อยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าบางคน Android สิบเอ็ด ใช้ได้นะครับแต่อีกคนก็ Android สิบเอ็ด เหมือนกันแต่ก็ใช้ไม่ได้นะครับผมจึงจะอธิบายในส่วนของการใช้งานเปรียบเทียบโดยใช้โทรศัพท์สามรุ่นนะครับที่อยู่ในวิดีโอนี้ให้ฟังนะก็จะมี Realme ซี สาม นะครับ Redmi Note แปด แล้วก็ Xiaomi เอ็ม ไอ สิบเอ็ด ซึ่ง สาม รุ่นนี้เป็นมือถือที่ผมใช้ทำวิดีโอเกี่ยวกับเมาส์และคีย์บอร์ดอุปกรณ์ต่อ OTG อุปกรณ์เสริมนะครับในการเล่นเกมมือถือโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก Realme ซี สาม กันนะครับ Realme ซี สาม ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าตอนที่ซื้อมาแรกๆอ่ะไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชัน Octopus ได้นะครับเนื่องจากว่าตอนนั้นแอปหรือระบบซอฟต์แวร์ของเครื่องมันยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ซี พี ยู ของ Realme ซี สาม จะเป็น MediaTek นะครับ RAM จะอยู่ที่สามจิกนะครับ ROM สามสิบสองจิกซึ่งตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าใครจะเล่นแบบเพียวๆนะครับต่อในส่วนของ OTG นะครับเมาส์แล้วก็ใช้แอปปกติเล่นเกมที่ไม่ได้หนักมากเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับตอนนี้ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับในส่วนของ Android สิบ ระบบ ยู ไอ นะครับหรือระบบซอฟต์แวร์เริ่มต้นจะอยู่ที่ ยู ไอ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับของมือถือรุ่นนี้ก็ผมไปดูในส่วนของ ยู ไอ ที่อาจจะพัฒนาในอนาคตหรือวันสองวันนี้นะครับจะเป็น ยู ไอ สองจุดศูนย์ นะครับซึ่ง ยู ไอ สองจุดศูนย์ เนี่ยมันจะอัปเดตเป็น Android สิบเอ็ด แล้วถ้าหลังจากนี้มีการอัปเดตยังไงผมจะทำวิดีโอเกี่ยวกับการใช้งานก่อนที่จะอัปเดตเป็น Android สิบเอ็ด นะครับก็คือ Android สิบ เนี่ยซึ่งตอนนี้มันใช้งานได้อยู่นะครับแล้วพออัปเป็น Android สิบเอ็ด เนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้ต่อไหมนะครับในส่วนของ ยู ไอ สองจุดศูนย์ ซึ่งระบบ Android นะครับที่เรากล่าวมาว่าผมก็ใช้ Android สิบเอ็ด นะทำไมใช้ไม่ได้นะครับใช้ Android เก้า นะทำไมใช้ไม่ได้สำหรับแอป Octopus แล้วนะครับผมต้องบอกว่า Android สิบเอ็ด สามารถใช้งานได้นะครับทั้งหมดเลยแต่ที่เราใช้งานเครื่องนะครับไม่ได้เพราะว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับระบบซอฟต์แวร์ของเครื่องนะครับที่มันอยู่ตรงเนี้ยที่มันเป็น ยู ไอ หรือ เอ็ม ไอ ยู ไอ เนี่ยมันคือระบบซอฟต์แวร์ของเครื่องนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ระบบการอัปเดตของแอปเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้ทำการอัปเดต หรือมันยังไม่ตรงกันกับข้อมูลของระบบซอฟต์แวร์ของเครื่องนะครับ มันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ มันก็จะมีบั๊กหรือมีอะไรที่เด้งออกมานะครับ เวลาเราเข้าไปใช้งานมันก็จะมีแบบเด้งออกมาหรือล็อกอินไม่ได้นะครับ ตอนนี้ปัญหาหลักก็คือปัญหาเกี่ยวกับการล็อกอิน Facebook ที่มันเป็นปัญหาของ Octopus อยู่ตอนนี้ โอเค ต่อไปเรามาดูเครื่องที่สองนะครับ ก็จะเป็น Redmi Note แปด ตัวนี้คือผมใช้ทำวิดีโอมาตั้งแต่เริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ใช้มาทั้ง สอง เครื่องเลย ตอนที่ยังไม่มีเครื่อง เอ็ม ไอ สิบเอ็ด ที ใช้งานตั้งแต่ Android เก้า นะครับ ขึ้นมาตอนนี้อัปเดตเป็น Android สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็ใช้งานไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เราใช้งานนะครับ ถ้าหากระบบของเรามันยังดีอยู่นะ เราใช้งานแล้วไม่แหลกไม่ค้างนะครับ ใช้งานลื่นไหลอยู่ เราก็อย่าเพิ่งไปอัปเดตระบบ ยู ไอ นะ เพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดว่าอัปเดตไปแล้วนะครับ ระบบ ยู ไอ เนี่ยหรือซอฟต์แวร์ของเครื่องเนี่ยมันอาจจะไม่รองรับแอป Octopus ก็ได้นะครับ หรือพอมันเป็น Android สิบเอ็ด นะครับ แต่ผมเชื่อว่า Android สิบเอ็ด อ่ะมันรองรับอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแอป Octopus มัน max อยู่ที่ Android สิบเอ็ด ตอนนี้มัน support Android สิบเอ็ด อยู่ ส่วนที่ไม่รองรับมันจะเป็นระบบซอฟต์แวร์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัพสูงขึ้นไปนะ ผมคิดว่า Realme ซี สาม น่าจะยังใช้ได้อยู่ โอเค พอเรามาถึง Redmi Note แปด กันต่อนะครับ Redmi Note แปด จะเทคโนโลยีมันก้าวกระโดดมากนะครับ ตั้งแต่ Android เก้า นะครับ สิบ สิบเอ็ด นะครับ คือในส่วนเนี้ยมันเริ่มทำงานตั้งแต่ เอ็ม ไอ ยู ไอ นะครับ สิบ คือระบบซอฟต์แวร์ของเครื่องนะครับ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบ นะครับ Android เก้า คือตัวเนี้ยมันจะเป็น ซี พี ยู Snapdragon นะครับ คือเป็น ซี พี ยู ในการเอาเป็นว่าเขาทำออกมาเพื่อรองรับเกมซะส่วนใหญ่นะ เครื่องนี้จะแรมอยู่ที่ สี่ จิกนะครับ รอม หกสิบสี่ จิก ซึ่งเป็นพื้นฐานเลย ถ้าจะใช้งานผมก็แนะนำสเปคประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการใช้งานอุปกรณ์เพิ่ม เพราะว่าใช้งานไปแล้วเครื่องมันร้อนหรือแรมมันเต็มนะครับ มันก็จะอืดหรือจะค้าง มันจะเด้งออกได้นะ ในส่วนของเครื่องนะครับ โอเค ในส่วนของระบบนะครับซอฟต์แวร์ที่ผมจะกล่าวถึงคือ Android นะครับ จนถึง Android สิบเอ็ด เนี่ยใช้งานแอปพลิเคชัน Octopus ได้ในเครื่องนี้นะครับ แต่ว่าถ้าหาก ยู ไอ นะครับหรือ เอ็ม ไอ ยู ไอ ระบบซอฟต์แวร์นะครับมีการอัปเดตหรืออัปเดตไปเป็น Android สิบสอง เมื่อไหร่นะครับ จะไม่สามารถใช้งาน Octopus ได้นะครับ ซึ่ง Note แปด ไม่สามารถอัพได้สูงกว่านี้แล้วนะครับผมคิดว่านะเวอร์ชันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันสูงสุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของการอัปเดตนะครับ Android ไม่ว่าจะเป็น เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ ยู ไอ นะครับ เอ็ม ไอ ยู ไอ ตัวเนี้ยมันสามารถอัปเดตได้หลายเวอร์ชันนะครับ สมมุติว่ามันอัปเดต สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ มันอาจจะอัปเดตอยู่ใน Android เก้า นะครับ แต่ว่า สิบสองจุดห้าจุดหกจุดเจ็ด อาจจะเปลี่ยนไปเป็น Android สิบเอ็ด แล้วก็ได้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยตอนแรก เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบ นะครับ มันยังอัปเดตอยู่ที่ Android เก้า อยู่เนาะ พอไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น สิบเอ็ด จะอัปเดตอยู่ในช่วงของ Android สิบ นะครับ พอมา สิบสอง นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบสองจุดห้า หรือ สิบสองจุดห้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะมาอัปเดตในช่วงของ Android สิบเอ็ด นะครับตัวนี้ ซึ่งหากใครที่ใช้งานรุ่นนี้แล้วใช้งานไม่ได้นะครับ ให้มาดูที่ซอฟต์แวร์ตัว เอ็ม ไอ ยู ไอ นะครับ ตัวนี้ว่าใช้รุ่นเดียวกับผมไหมนะครับ ข้อมูลทางเทคนิคของเครื่องเป็นแบบเดียวกันกับผม ก็น่าจะใช้ได้นะครับ ถ้ามันไม่ใช่รุ่นเดียวกันกับผมนะครับ ก็ลองไปดูว่าเราไปโหลดจากเว็บมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าหากอัปเดตตามระบบไปมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันสุดท้าย ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าน่าจะไม่มีการอัปเดตเพิ่มนะครับ น่าจะตันที่ Android สิบเอ็ด แล้วก็ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบส องจุดห้าจุดสอง นะครับในส่วนของ Redmi Note แปด แล้วก็ยังสามารถใช้งาน Octopus ได้อยู่โอเค ต่อมานะครับ มาที่เครื่อง เอ็ม ไอ สิบเอ็ด ที เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ผมใช้งานล่าสุดนะครับ แล้วก็ทำวิดีโอล่าสุดเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องนี้ ระบบปฏิบัติการเริ่มแรกเรามาดูที่หน้านี้ก็จะเป็น Android สิบเอ็ด นะครับ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสองจุดห้า นะ ซี พี ยู MediaTek นะครับ บางคนอาจจะสงสัยทำไม ซี พี ยู ตัวนี้ถึงใช้งานพวก Cool Gamer พวก Shooting Plus ได้ พอผมดูจริงๆแล้ว ซี พี ยู มันก็มีส่วนบ้างนะครับ พอดูไปดูมาเมื่อมีการอัปเดตนะครับ ในส่วนของ เอ็ม ไอ ยู ไอ หรือระบบซอฟต์แวร์เครื่อง มันก็จะไป support การใช้งานของแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ สามารถใช้งานได้เกือบทั้งหมดเลย เนื่องจากว่าเทคโนโลยีมันน่าจะสูงกว่าประมาณนั้น หรือมีการ connect ที่ดีกว่าหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอุปกรณ์พวก Cool Gamer พวก Shooting Plus นะครับ ที่มันเป็น converter จากที่เราไปหาซื้อดูนะครับ เขาจะบอกว่า ซี พี ยู MediaTek นะครับ จะไม่รองรับนะครับ แล้วเขาก็จะเขียนข้างหลังเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าเราอ่านเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่แน่ใจว่ารวมไปถึงยี่ห้ออื่นด้วยหรือเปล่านะ ไม่ว่าจะเป็น vivo oppo นะครับ ถ้าเป็น ซี พี ยู ตัวนี้มันอาจจะใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะ แต่ส่วนมากที่เข้ามาสอบถามนะครับ vivo oppo นะครับ มีปัญหาอยู่ช่วงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากตรงไหน เนื่องจากว่าผมไม่ได้มีมือถือแบรนด์นี้เลยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เอามารีวิวให้ดูนะครับว่ามันเกิดปัญหาจากตรงไหน ซึ่งฟังก์ชันของ vivo นะครับ มันจะคล้ายๆกันกับ Realme ซี สาม นะ เดี๋ยวผมดูแล้วก็ทำวิดีโอที่คล้ายๆกันออกมานะครับ ในส่วนของปัญหาบางตัว ในส่วนของแรมเครื่องนี้จะอยู่ที่แปดจิกนะครับ แล้วก็รอมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็จะประมาณนี้ โอเค ก่อนที่จะทำวิดีโอนี้นะครับ เมื่อวานผมยังใช้งานเครื่องนี้โดยการเล่นเกมผ่านแอปพลิเคชัน Octopus ได้อยู่ โดยใช้ซอฟต์แวร์ เอ็ม ไอ ยู ไอ หนึ่งสองจุดห้าจุดเก้า นะครับ ก็ใช้งานได้ แต่ทีเนี้ยพอผมเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ กดเข้าไปที่ตัว เอ็ม ไอ ยู ไอ นะครับ เขาบอกว่าให้อัปเดต ผมก็คิดว่ามันจะอัปเดตอยู่แค่ Android สิบเอ็ด นะครับ ที่ไหนได้นะครับ กดอัปเดตไปพอ reboot ขึ้นมาเสร็จกลายเป็น Android สิบสองซะงั้นนะครับผมก็อย่างที่แจ้งไปคือ Octopus ไม่สามารถใช้งานร่วมกับ Android สิบสอง ได้ตอนนี้นะครับ ก็เลยเป็นปัญหาเลยว่าเครื่องนี้ใช้งานไม่ได้แล้วนะ พอเข้าแล้วก็เด้งนะครับ พอเรากดเข้าไปล็อกอิน Gmail Google ก็ไม่สามารถใช้งานได้นะ หากเราต้องการที่จะใช้งานจริงๆนะครับ มันก็มีวิธีคือเราก็ต้อง downgrade ของซอฟต์แวร์ลงนะครับ ให้เป็น สิบสองจุดห้าจุดเก้า แต่ก่อนสามารถ downgrade ได้โดยใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ในการ down คือโหลดมาแล้วก็บูตใหม่ ผมเคยทำใน Redmi Note แปด นะ ก็โหลดมาเวอร์ชันต่ำๆนะครับ แล้วลอง reboot แล้วก็ใช้งานได้เลย แต่ว่าตัวนี้คือเทคโนโลยีเขาป้องกันไม่ให้เรา downgrade ในเครื่องนะครับ ซึ่งถ้าจะทำมันจะยุ่งยากหน่อย ก็ลองศึกษาดีๆนะ ถ้าเกิดว่าใครใช้รุ่นนี้นะครับ อย่าเพิ่งอัปเดตเป็น เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสามามจุดศูนย์จุดสอง นะ ถ้าหากว่าจะใช้งานแอปพลิเคชัน Octopus อยู่นะครับ เพราะไม่งั้นคุณจะเสียตังค์ซื้อแอปฟรีนะ เพราะว่าถ้ารอแอปอัปเดตก็ไม่รู้เมื่อไหร่ว่าจะอัปเดตได้ โอเค สรุปแล้วว่าในส่วนของ Android นะครับ สิบเอ็ด ตอนนี้สามารถใช้งานแอปพลิเคชัน Octopus ได้อยู่ แต่สิ่งที่ทำให้ใช้งานแอปพลิเคชันไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นระบบของเครื่องนะครับ เป็นระบบซอฟต์แวร์ของเครื่องนะ จะเป็นพวกนี้นะครับ ถ้าหากจะอยากใช้งานได้ใครที่อัปเดตเป็นตัวใหม่นะครับ ให้ downgrade ลงนะครับ ซึ่งการ downgrade ก็อย่างที่บอกไปให้ไปศึกษานะครับ ศึกษาดีๆ เพราะว่าคุณอาจจะทำโทรศัพท์เครื่องที่คุณใช้ประจำนะครับทำให้มันใช้ไม่ได้ก็ได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่จำเป็นในการ downgrade ต้องมีคอม หรือใช้แฟลชไดรฟ์ก็ได้ ก็ศึกษามีใน YouTube นะครับ เยอะแยะก็ลองดูแล้วกัน โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้ว หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ